สวัสดีค่ะ พบกับ Tida Channel อีกเช่นเคย คลิปนี้แอดมินหยิบเอาประโยชน์ของกระชายมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบกัน มาดูกันเลยว่ากระชายมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร ข้อที่หนึ่ง บำรุงกำลัง ทำให้กระปรี้กระเปร่า เป็นยาอายุวัฒนะ เพิ่มความสดชื่นแจ่มใส สอง ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียบรรเทาอาการปวดท้อง สาม บำรุงหัวใจช่วยปรับสมดุล ความดันโลหิต สี่ บำรุงสมองช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ห้า บำรุงกระดูก ลดการทำลายกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรงค่ะ หก ขับปัสสาวะ ลดการอักเสบของร่างกาย เจ็ด ลดไขมันในเลือด ช่วยคุมน้ำหนักได้ดี เหมาะสำหรับผู้ที่จะลดน้ำหนักนะคะ แปด รักษาโรคในปาก เช่นปากเปื่อยปากแห้งแผลในปาก เก้า ลดกลิ่นปาก ฆ่าเชื้อในช่องปาก สิบ รักษาโรคผิวหนังได้ เช่นโรคกากเกลื้อน สิบเอ็ด สร้างภูมิคุ้มกันต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ สิบสอง ต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบค่ะ สิบสาม ดับกลิ่นอาหารคาว เช่นเนื้อหรือปลา สิบสี่ เป็นสมุนไพรที่สามารถนำมาทำเครื่องแกงทำสมุนไพรได้ หลายๆท่านก็นิยมทำขนมจีนนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมหากระชายมารับประทานกัน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่ท่านผู้ชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ